ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตวันนี้นะครับหรือว่าสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับทุกคนก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับทุกคนตัวเกมนะครับจะมีการอัปเดตเวอร์ชันของ สามจุดสามจุดหนึ่ง นะครับก็มีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้าง หรือว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับก็ตัวเกมนะครับจะมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาทุกคนจะเปิดอีกทีก็คือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเปิดอีกทีก็คือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็ เรามาดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือว่ามีอะไรที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับก็คือ วันนี้นะครับตัวเกมนะครับได้มีการประกาศมาคร่าวๆเลยนะครับว่าจะมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ทุกคนหรือเวอร์ชันของ สามจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะครับคือในส่วนของพื้นที่โทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบดีนะครับทุกคนเป็นการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับก็คือต้องมีการอัปเดตตัวเกมหรือว่าอัปเดตตัวแอปกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ทุกคนหรือว่า App Store หรือ Play Store นะครับวันนี้ก็มีการอัปเดตตัวเกมหรืออัปเดตตัวแอปกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะใช้พื้นที่ในโทรศัพท์มือถือก็คือประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย เอ็ม บี ครับทุกคนก็ เตรียมพื้นที่ไว้ด้วยเลยกันนะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับเหลือพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่กันบ้างมีพื้นที่เหลือเยอะมากมายแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยนะครับว่าเหลือพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แล้วก็การเนี่ยทุกคนมีการประกาศเพิ่มเติมมานะครับเกี่ยวกับการแจกฟรีก็คือเป็นในส่วนของไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ จะมีการแจกฟรีอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะครับว่าจะมีการเปิดฟรีแพ็คไหนนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันแพ็คอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันจะมีการเปิดฟรีของแพ็คไหนนะครับ และเมื่อพูดถึงแพ็คแล้วทุกคนก็เรามาไล่เรียงแพ็คที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับหลังการอัปเดตวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มที่แพ็คแรกก็ในส่วนของ Epic English League Guardian คนนี้นะครับเป็นแนวรับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ก็คือยังไม่หมดอายุนะครับเพราะว่าจะหมดอายุอีกทีก็คือวันจันทร์หน้าเลยนะครับสำหรับแพ็คของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดทุกคนก็สามารถเตรียมทองรอเปิดกันได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่กับเรายาวๆอีกสี่วันเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของแนวรับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ และในส่วนของตำนานใหม่นะครับว่าอยากให้คนทราบวันนี้นะครับว่าในฐานข้อมูลก็คือมันมีมาเยอะมากๆทุกคนก็คือยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวเกมนะครับหรือว่าโคนามินะครับจะหยิบยกตำนานคนไหนมาให้เปิดนะครับวันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเลยกันนะครับว่า มันจะเป็นคิวของตำนานคนไหนก่อนกันนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดนะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ รอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างหรือว่าอยากให้ตำนานคนไหนเข้ามาให้เปิดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับก็เมื่อวานนะครับคนตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยเงามาทั้งหมดสามเงาตามนี้เลยนะครับเป็นสามนักเตะจากสามทีมชาตินะครับ สำหรับทีมชาติแรกคือทีมชาติของนอร์เวย์ทุกคนคนที่สองเป็นทีมชาติเดนมาร์กนะครับแล้วก็คนที่สามเป็นทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลมานะครับก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ คนแรกก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดทุกคนจากทีมชาตินอร์เวย์นะครับแล้วก็รัสมุสฮอยลุนจากทีมชาติเดนมาร์กทุกคนปิดท้ายด้วยทาเคฟุสะคุโบะจากทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็คาดว่าจะนำทัพโดยสามคนนี้นะครับแล้วก็ อีกแปดคนที่เหลือนะครับวันนี้ก็ต้องรอลุ้นเลยกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่มาพร้อมกับสามคนนี้นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับเรามาดูในส่วนการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับก็ให้การคาดการณ์มาคร่าวๆนะครับมีทั้งหมดสิบเอ็ดคนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดย โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทุกคนมาร์ติโนเดการ์ดนะครับ ลูคัสเฮอร์นันเดสครับทุกคนอังเทลกอริอานะครับรัสมุสฮอยลุนก็ทุกคนดาวิดเนเรสนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับอันนี้คือ การคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับที่ให้การคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week มานะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ต่อมาก็ในส่วนของการคาดการณ์ของคนไทยกันบ้างทุกคนหรือว่าการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เปสนั่นเองนะครับ สำหรับเพจเล่นแต่เปสก็คือให้ข้อมูลมาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยมาร์ตินโอเดการ์ดครับทุกคนอังเคลคอเรียนะครับ ลูคัสเฮอร์นันเดสทุกคนรัสมุสฮอยลุนโจนาธานเดวิดนะครับดาวิดเนเรสก็ทุกคนทาเคฟุสะคุโบะนะครับ ก็มีเจ้าโกเมสอะไรประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยทุกคนสมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week ที่มีการคาดการณ์มานะครับแล้วก็สื่อต่างประเทศนะครับได้มีการคาดการณ์เพิ่มเติมมาในส่วนของแพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าการ์ดสีม่วง ยู ซี แอล นะครับก็คือมีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์คร่าวๆทุกคนแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะมาทุกคนเพราะว่าในเงาที่ตัวเกมได้มีการเปิดเผยมานะครับก็คือมีแค่การ์ดเขียวนะครับวันนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีการ์ดม่วงเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ และในส่วนของนี่ทุกคนอันนี้นะครับได้มีการเปิดเผยมาคร่าวๆนะครับสำหรับ แพ็คของ เอ็ม วี พี เกี่ยวกับโคนามิหรือว่าทางฝั่งของ J-League หรือญี่ปุ่นนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นนักเตะ J-League เหมือนเดิมคนที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในแพ็คของ Showtime นะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ และในส่วนของพวกแพ็คที่เหลือนะครับอันนี้ก็ยังอยู่กับเรายาวๆอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับสำหรับพวกแพ็คทีมชาติต่างๆนะครับแล้วก็แพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยเทมดาวหรือเทมของ Non-Meeting Contract นะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับก็คือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คืออันแรกนะครับเป็นในส่วนของนี่ทุกคน ranking event นะครับอันนี้ก็ ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะหมดอายุเลยหรือเปล่าหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีรูปแบบไหนเข้ามาแทนที่นะครับ และต่อมาคือในส่วนของ Event National Team ที่เป็นรูปภาพของทีมชาติสเปนนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับสำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับ และต่อมาคืออีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างครับทุกคนก็เรามาไล่เรียงดูแล้วกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอันไหนกันบ้างนะครับ เริ่มที่อันแรกเป็นในส่วนของ Challenge Event Legend ครับทุกคนที่มีการแจกฟรีนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับ ต่อมาที่สองคือ Tour Event National Team ที่เป็นรูปภาพของอาร์เจนตินานะครับสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับรวมไปถึง อีเวนต์ของ South America Cup การแจกฟรีไอเทม Change Deal นักเตะไฮไลท์บราซิลนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ ก็ทั้งสามอีเวนต์นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับและก็รอรับของฟรีอีเวนต์ใหม่กันได้เลยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของ Mission ทุกคนหรือว่า Campaign Objective นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Carnival Campaign นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย นี่ครับทุกคน Carnival Campaign นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีการแจกฟรีครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแจกฟรีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Special Login Present ครับทุกคน Special Login Bonus นะครับแล้วก็ Campaign Objective ต่างๆนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และในส่วนของ Daily Game นะครับวันนี้ก็ยังมีการแจกฟรีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คืออย่าลืมเข้าไปเตะจุดโทษเพื่อรับของรางวัลกันด้วยกันนะครับเพราะว่ายังมีการแจกฟรีกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะเปิดอีกทีก็คือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ